ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าววันนี้พบกันทาง วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันดร.นิศากร ไพบูลย์สินวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องกฎหมายจราจรฉบับใหม่ที่ได้มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะคือวันที่ห้ากันยายนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสก็ได้กล่าวถึงกฎหมายจราจรฉบับใหม่ซึ่งคุณผู้ฟังก็จะต้องอ่าให้ได้รับทราบกันนะคะเพราะว่ามีการเพิ่มโทษค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราโทษจำคุกหรือจะเป็นการปรับทั้งจำทั้งปรับนะคะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเรามา พบกับเรื่องนี้กันนะคะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะกฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ห้ากันยายนนะคะ ซึ่งก็มีการกำหนดเพิ่มโทษผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราโทษจำคุกหรือจะเป็นการปรับหรือจะเป็นการทั้งจำทั้งปรับนะคะคุณผู้ฟัง พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสก็ได้กล่าวถึงกฎหมายจราจรฉบับใหม่ที่ได้ประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาค่ะว่า ผู้ที่ขับขี่กระทำผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับถ้าเป็นกระทำผิดครั้งแรกนะคะจะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าทำผิดซ้ำภายในสองปีนับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรกนะคะ จะเพิ่มอัตราโทษเป็นจำคุกไม่เกินสองปีแล้วปรับก็จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ และศาลจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอ นอกจากนี้นะคะการเพิ่มอัตราโทษก็จะเป็นปัจจัย ต่อการเกิดอุบัติเหตุซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการสูญเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ใช้ทางค่ะก็จะเพิ่มอัตราโทษปรับเช่นกัน ถ้าหากว่าขับรถเร็วเกินกำหนดแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงนะคะรวมถึงไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายก็จะมีการปรับนะคะไม่เกิน สี่พัน บาทอันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นนะคะ รวมไปถึงการขับรถย้อนศรไม่ขับ ไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะคะหรือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกนิรภัยก็จะปรับไม่เกิน สองพัน บาท นอกจากนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มโทษผู้ขับขี่ที่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นค่ะ อัตราโทษเดิมนะคะจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทก็จะเพิ่มเป็นจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทรวมทั้งจำและก็ปรับด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรื่องของการแข่งรถในทางนะคะก็มีการเพิ่มเติมนะคะในความผิดฐานพยายามแข่งรถการรวมกลุ่มนะคะหรือว่ามั่วสุมในทางหรือสาธารณะสถานใกล้ทางนะคะพร้อมด้วยรถตั้งแต่ห้าคันขึ้นไปเพื่อที่จะมานัดหมายแข่งรถกันนะคะหรือว่ามีการดัดแปลงปรับแต่งสภาพรถที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องมีระวางโทษสองในสามนะคะของความผิดฐานแข่งรถในทางแล้วก็มีการเพิ่มโทษสำหรับผู้จัดแล้วก็กำหนดโทษใหม่สำหรับผู้โฆษณาประกาศชักชวนให้มีการแข่งรถนะคะรวมไปถึงร้านในการที่จะรับแต่งรถเมื่อรถนั้นถูกนำไปใช้ในการแข่งรถในทางด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะนอกจากนี้นะคะการชักชวนโฆษณาหรือว่าทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อให้มีการจัดการแข่งรถบนถนนถ้าหากว่าไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีความผิดเช่นกันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนั่นก็คือเรื่องของการรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะตอนนี้ก็จะต้องมีการรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งค่ะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถตู้รถกระบะ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเนี่ยจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยในที่นั่งตอนหน้าใช่ไหมคะแต่ถ้ากรณีเป็นกระบะสองตอนผู้โดยสารตอนหลังก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะถ้าหากว่าฝ่าฝืนไม่รัดเข็มขัดนิรภัยก็ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ รวมไปถึงการนั่งบริเวณแคบหรือว่านั่งท้ายกระบะก็สามารถนั่งได้นะคะโดยที่ไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยแต่ต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่กำหนดไว้ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ สำหรับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกินหกปีทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณาอยู่นะคะซึ่งก็จะแล้วเสร็จภายในวันที่สี่ธันวาคมค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีผลบังคับใช้นะคะสำหรับเรื่องของ อ่าที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกินหกปีค่ะ และนอกจากนี้นะคะผู้ที่ขับขี่รถนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรถที่ช้ากว่ารถคันอื่น ก็ต้องให้ขับรถเนี่ยชิดขอบทางเดินรถฝั่งซ้ายเท่าที่จะทำได้ค่ะเพราะว่านะคะรถทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรถที่ขับช้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายจราจรฉบับใหม่นะคะนำมาเรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของร้านขายยาที่สามารถจะจำหน่ายยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ป่วยที่มีใบสั่งยาจากแพทย์ได้แล้วค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางด้านของสบคหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะก็ได้มีมติเห็นชอบให้ร้านขายยาสามารถจ่ายยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ป่วยที่มีใบสั่งยาจากแพทย์ได้ค่ะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะ การอนุญาตผลิตภัณฑ์ยาแผนปัจจุบันสำหรับมนุษย์แบบมีเงื่อนไข ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการระบาดใหญ่ของโลกนะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะคะกำหนดช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาอันเป็นภาระหน้าที่แก่ผู้รับใบสำคัญในการขึ้นทะเบียนได้ค่ะก็อาศัยตามอำนาจนะคะที่อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเก้า ของพระราชบัญญัติยานะคะปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะว่าด้วยเรื่องของการอนุญาตผลิตภัณฑ์ยาแผนปัจจุบันสำหรับมนุษย์นะคะแบบมีเงื่อนไขในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการระบาดใหญ่ของโลกนะคะว่า สามารถจ่ายยาไปยังสถานที่ขายยาแผนปัจจุบันได้ค่ะก็คือร้านขายยานั่นเองนะคะแต่ว่าต้องจ่ายยาตามใบสั่งยาของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเท่านั้นค่ะอันนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ฟังถ้าอาการเนี่ยไม่หนักมากนะคะ ก็จะให้ ผู้ที่ป่วย ติดเชื้อนะคะผู้ที่ได้รับเชื้อเนี่ยสามารถที่จะไอโซเลตอยู่บ้านนะคะแบบนั้นนะคะหรือว่าถ้าผู้ที่ต้องการใบสั่งยานะคะก็จะต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์นะคะหรือว่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่ เกิดขึ้นนะคะในวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะให้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะช่วงหน้านะคะเราจะไปดูเรื่องของอวกาศกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโครงการ Artemis นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ส่งนักบินอวกาศไปบนดวงจันทร์นะคะหลังจากที่โครงการอพอลโลคุณผู้ฟังท่านใดนะคะถ้าหากว่ามีอายุประมาณห้าสิบขึ้นไปนะคะก็คงจะรู้จักกับโครงการอพอลโลที่ส่งนักบินอวกาศไปยังดวงจันทร์นะคะตอนนี้โครงการ Artemis นะคะก็ได้ส่งนักบินอวกาศไปดวงจันทร์ค่ะแต่ว่าใน สองสาม วันมานี้นะคะเกิดการขัดข้องนะคะทำให้ ไม่สามารถส่งขึ้นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะคะในช่วงอมองรอบด้านของรายการมุมมองข่าวค่ะตอนนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
ค่ะคุณผู้ฟังคะจอห์น เอฟ เคนเนดีซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดโครงการอพอลโลซึ่งเป็นโครงการที่ตั้งชื่อตามเทพเจ้ากรีกที่มีความหมายถึงแสงสว่างและความสำเร็จนะคะก็ได้กล่าวไว้นะคะว่าเราเลือกที่จะไปดวงจันทร์ในทศวรรษนี้และทำสิ่งอื่นต่อไปไม่ใช่เพราะมันง่ายแต่เพราะมันยากนี่คือสุนทรพจน์นะคะอันเลื่องชื่อของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีค่ะที่ให้ไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอพอลโลแต่ว่าโครงการอพอลโลนี้นะคะก็ไปสิ้นสุดเอาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะคะในอพอลโล สิบเจ็ด ทั้งนี้ก็ เนื่องจากค่าใช้จ่ายอะค่ะที่สูงมากนะคะแล้วก็โครงการนะคะก็มีค่าใช้จ่ายที่โอ้โหประมาณ ยี่สิบห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะหรือว่าราวๆ เก้าจุดหนึ่งห้า แสนล้านบาทนะคะซึ่งถือว่าสูงมากแล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ต้องการนำงบประมาณไปทุ่มเทให้กับอย่างอื่นบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบห้าสิบปีแล้วนะคะที่ไม่มีมนุษย์คนใดเลยนะคะที่จะไปเหยียบบนพื้นผิวดวงจันทร์ค่ะตั้งแต่นักบินอวกาศ สิบสอง คนนะคะของโครงการอพอลโลแต่ว่าตอนนี้ค่ะนาซาเนี่ยนะคะได้อนุมัติค่ะให้ก่อตั้งโครงการที่ชื่อว่า Artemis Artemis Program นี่นะคะก็ตั้งชื่อตามเทพอาร์เทมิสซึ่งเป็นน้องสาวฝาแฝดของเทพอพอลโลค่ะแต่เป็นผู้หญิงนะคะเทพอพอลโลเป็นผู้ชาย น้องสาวฝาแฝดของเทพอพอลโลคืออาร์เทมิสนี้นะคะก็จะพามนุษยชาติกลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ถ้าหากว่าย้อนดูรายชื่อของนักบินอวกาศ สิบสอง คนนะคะที่เคยไปเหยียบบนดวงจันทร์นะคะรวมไปถึงนักบินอวกาศคนอื่นๆในโครงการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็เป็นผิวขาวชาวอเมริกันทั้งสิ้นนะคะ แต่นะคะในปัจจุบันนะคะโครงการ Artemis นี้นะคะจะเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศค่ะคืออาจจะมีนะคะนักบินอวกาศผู้หญิงหรือนักบินอวกาศผิวสีขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ก็ได้นะคะคุณผู้ฟังคะซึ่งจุดประสงค์ของโครงการ Artemis นี้นะคะดิฉันก็ขออ่าเล่าย่อๆนะคะว่าจะมีอยู่สามจุดประสงค์ด้วยกันนะคะก็คือจุดประสงค์แรกก็คือการค้นพบ ในเรื่องของการสำรวจอวกาศนะคะกว่าห้าทศวรรษผ่านมาเนี่ยนาซาเชื่อว่าการต่อยอดในโครงการนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ๆ จุดประสงค์ที่สองนะคะก็เพื่อโอกาสทางเศรษฐกิจค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะมีซัพพลายเออร์กว่า สามพันสองร้อย รายนะคะจาก ห้าสิบ รัฐทั่วสหรัฐอเมริกาเลยค่ะที่มีส่วนร่วมในโครงการ Artemis และสุดท้ายค่ะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ การดำเนินโครงการ Artemis มีทั้งความร่วมมือและจากหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐและภาคเอกชนทั่วประเทศค่ะที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้อวกาศและวิทยาศาสตร์ไปยังคนรุ่นใหม่เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ และสิ่งที่จะพา โครงการ Artemis ไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือการเหยียบบนดวงจันทร์ได้ก็คือจรวด เอส แอล เอส นะคะ Space Launch System อันนี้นะคะจรวด เอส แอล เอส ค่ะคุณผู้ฟังคะได้ขนานนามว่าเป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่ามีขีดความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักปริมาตรและพลังงานที่เพิ่มขึ้นและจรวดก็ยังได้ถูกออกแบบมาสามารถที่จะต่อเติมหรือใช้ขนส่งในภารกิจต่างๆนะคะทางอวกาศเนี่ยในรูปแบบต่างๆตั้งแต่ภารกิจไปดวงจันทร์ไปจนถึงภารกิจไป ดาวพฤหัสบดีเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่จะคู่กับโครงการ Artemis ก็คือจรวด เอส แอล เอส ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมียานอวกาศโอไรออน ยานอวกาศโอไรออนเป็นยานอวกาศที่ออกแบบโดย NASA ตอบโจทย์นะคะในการที่จะ อรองรับนักบินอวกาศสี่คนค่ะคุณผู้ฟังค่ะที่สามารถจะอยู่ในยานอวกาศนี้ได้และยานอวกาศนี้นะคะ สามารถที่จะ มีแผงกั้นความร้อนกั้นความร้อนได้ถึง สองพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียส และมีแรงขับนะคะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมนะคะถือว่านะคะตอบโจทย์มากๆนะคะในการ สำรวจอวกาศเบื้องลึก เมื่อมาดูประสิทธิภาพของจรวด เอส แอล เอส จึงทำให้ยานอวกาศโอไรออนนี้นะคะ ไปได้ถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งเป็นความเร็วที่จำเป็นมากๆในการส่งยานอวกาศไปถึงดวงจันทร์ และคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่า Artemis มีภารกิจสามภารกิจนะคะ ภารกิจแรกคือ Artemis หนึ่ง Artemis หนึ่งนะคะก็จะเป็นการทดสอบการทำงานจรวด เอส แอล เอส กับยานอวกาศโอไรออนแล้วก็เป็นการทดสอบระบบควบคุมภาคพื้นดินที่จะมีการอัปเกรดใหม่นะคะ ดูไปตั้งแต่การแยกตัวนะคะของยานอวกาศโอไรออนออกจากจรวด เอส แอล เอส แล้วก็สามารถที่จะกลับมา ลงจอดในมหาสมุทรนะคะเมื่อถึงพื้นโลกนะคะและจรวด เอส แอล เอส ก็จะบรรทุกดาวเทียมขนาดเล็กขึ้นไปด้วยจำนวน สิบ ดวงค่ะเพื่อที่จะตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อ Artemis หนึ่ง เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ Artemis สอง นะคะก็จะส่งโมดูลตั้งต้นของ Gateway นะคะนั่นก็คือโมดูลพลังงานและแรงขับดันโมดูลสำหรับที่อยู่อาศัยและโลจิสติกขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์ ภายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะอีกสองปีข้างหน้าด้วยจรวด Falcon Heavy นะคะที่จะมีการปล่อยนะคะที่ศูนย์อวกาศเคนเนดีในรัฐ ฟลอริดาซึ่งเรื่องนี้นะคะ NASA ก็ได้มีการคัดเลือกให้ SpaceX นะคะซึ่งเป็นบริษัทของ Elon Musk นะคะเป็นผู้รับเหมาในครั้งนี้นะคะใช้เงินทุนทั้งสิ้นประมาณ สามร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์ และในอนาคตนะคะก็จะมีการส่งโมดูลอื่นๆนะคะจากหน่วยงานอวกาศยุโรปจากหน่วยงานอวกาศญี่ปุ่นนะคะขึ้นไปเชื่อมต่อกับสองโมดูลข้างต้นก็คือโมดูลพลังงาน และแรงขับดัน และอีกโมดูลหนึ่งก็คือโมดูลสำหรับที่อยู่อาศัยและ โลจิสติก ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกตเวย์อยู่ภายใต้ความร่วมมือของนานาชาติค่ะมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส นะคะซึ่งเป็นอาฐานในการที่จะเป็นจุดแวะหรือว่าจุดพักของนักบินอวกาศค่ะที่จะเดินทางไปยังดวงจันทร์หรือว่าจะเดินทางไปยังดวงดาวอื่นๆที่ไกลออกไปนะคะแต่ว่าเป็นจุดแวะพักนั่นเองนะคะก็คือสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส นะคะแล้วเรื่องนี้หากว่าคุณผู้ฟังยังจำได้นะคะดิฉันได้นำเสนอแล้วนะคะว่าทางด้านของ SpaceX ก็ได้มีการนำเอา คนที่สนใจนะคะขึ้นไป เที่ยวชมยังสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วค่ะ หลังจากภารกิจ Artemis สอง เสร็จสิ้นนะคะก็จะมีการส่งนักบินอวกาศสี่คนนะคะไปกับยานอวกาศโอไรออนนะคะเพื่อทำการทดสอบ ระบบต่างๆที่ต้องใช้กับนักบินอวกาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสื่อสารหรือว่าระบบขับเคลื่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะบินวนรอบดวงจันทร์นะคะ สองอ่าหนึ่งรอบนะคะแล้วก็วนรอบโลกสองรอบนะคะแล้วก็เดินทางกลับ สู่ชั้นบรรยากาศของโลก ต่อมา ภารกิจอาร์ทิมิสสามนะคะก็จะมีการส่งนักบินอวกาศสี่คนไปยังดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าครั้งนี้จะใช้ตัวเกตเวย์ที่เป็นจุดสลับไปกับยาน Starship เอช แอล เอส นะคะซึ่งก็จะ เป็นยานที่จะลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์เช่นกันนะคะและอันนี้ก็พัฒนาโดย SpaceX ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจบนพื้นผิวดวงจันทร์แล้วนักบินอวกาศก็จะใช้ยาน Starship เอช แอล เอส นี่แหละค่ะบินขึ้นสู่เกตเวย์ในวงโคจรรอบดวงจันทร์แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ยานอวกาศโอไรออนอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับสู่โลก มองดูอย่างนี้แล้วนะคะภารกิจอาร์ทิมิสทั้งสามภารกิจและเกตเวย์นะคะ นาซาก็ยังมีแผนการที่จะสร้างฐานอาร์เทมิสนะคะหรือว่าเป็นแคมป์อะค่ะอยู่บนดวงจันทร์นะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยได้เคลื่อนที่ได้แล้วก็เป็นกระท่อมนะคะแบบเรียกว่าทันสมัยเลยค่ะเพื่อให้นักบินอวกาศนะคะที่ถูกที่จะถูกส่งไปศึกษาพื้นผิวดวงจันทร์เนี่ยสามารถที่จะอยู่บนดวงจันทร์ได้ยาวต่อยาวนานเนี่ยต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะสำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ทำงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมองในเรื่องตรงนี้นะคะว่าโครงการ Artemis เนี่ยเป็นโครงการที่ถือว่า จะต้องปฏิบัติภารกิจนะคะในการอยู่อาศัยบนดวงจันทร์ให้ได้เลยนะคะซึ่ง ฐาน Artemis นี้นะคะก็จะอยู่ที่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ค่ะเพราะว่าจุดนี้นะคะเป็นจุดที่สามารถเข้าถึงน้ำแข็งและทรัพยากรแร่อื่นๆของดวงจันทร์ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นาซาก็ยังได้ร่วมมือกับภาคเอกชนก็คือ SpaceX นะคะในการใช้จรวด Dragon เอ็กซ์ แอล สำหรับส่งทรัพยากรนะคะเพื่อการดำรงชีพ และอุปกรณ์ต่างๆไปยังเกตเวย์ค่ะ ดังนั้นนะคะในปีนี้นะคะสองพันยี่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นการกลับไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะกลายเป็นการวางรากฐานให้กับมนุษย์ที่จะอยู่ในยานอวกาศได้นานขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเดินทางในอวกาศได้ไกลขึ้นนะคะแล้วก็จากดวงจันทร์นะคะเป้าหมายต่อไปนะคะของนาซาคือ ดาวอังคารนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะแต่ว่านะคะมันก็เกิดนะคะแผนนะคะในการที่จะเลื่อนการปล่อยจรวด เอส แอล เอส นะคะในโครงการ Artemis หนึ่งออกไปนะคะทั้งนี้เพราะว่ามีการตรวจพบค่ะว่ามีการรั่วไหลนะคะของเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวนะคะระหว่างการเติมเชื้อเพลิงก่อนที่จะปล่อยจรวด จึงทำให้วิศวกรภาคพื้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันตามเงื่อนไขที่จะปล่อยในวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคะ จึงทำให้เลื่อนกำหนดนะคะการปล่อยจรวด เอส แอล เอส ออกไปทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ และทีมวิศวกรภาคพื้นดินนะคะพยายามที่จะหยุดการรั่วไหลของเชื้อเพลิงถึงสามครั้งนะคะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่านะคะขั้วต่อถังเชื้อเพลิงนี้นะคะมัน ต้องทำให้มันอุ่นนะคะแต่ว่าต้องใช้ความเย็นเพื่อการยับยั้งการรั่วไหลนะคะ รวมไปถึงการอัดแก๊สฮีเลียมนะคะแต่ว่า ทำยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะคุณผู้ฟังคะแล้วก็ กำหนดการปล่อยจรวดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาตอนนี้นะคะก็ทราบข่าวมาว่าเลื่อนอีกแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตามนะคะทาง นาซา ก็ได้ประกาศออกมาค่ะว่าการเลื่อนปล่อยจรวดเนี่ย เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่า อ่า
เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะคะแต่ว่าเมื่อเราพบข้อบกพร่องเราก็จะต้องทำการเช็คนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะของ อ่าจรวดนะคะเนื่องจากว่า จรวดขนส่งอวกาศนี่นะคะคุณผู้ฟังมีการทำงานที่สลับซับซ้อนมากๆแล้วก็ยังมีมูลค่าโครงการที่สูงมากนะคะงบประมาณเนี่ยสูง ดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นนะที่ต้องใช้ปัจจัยอื่นๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ ก่อนการตัดสินใจปล่อยจรวดนะคะนาซาเนี่ยก็จะต้องมีความพร้อมสูงสุดเลยค่ะ ทั้งนี้เพื่อไม่ต้องการให้มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นขณะปล่อยจรวดขนส่งอวกาศนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบสามารถที่จะเลื่อนออกไปได้นะคะแต่ถ้าหาก เราพบว่ามันมีข้อบกพร่องนะคะแล้วก็ทำให้มันดีมีการแก้ไขมันนะคะแล้วเราก็จะส่งจรวดนะคะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเราพร้อมสูงสุดนั่นเองค่ะอย่างไรคุณฟังนะคะท่านใดสนใจนะคะในเรื่องของการเดินทางในอวกาศต้องติดตามนะคะว่าจะมีการปล่อยจรวด เอส แอล เอส ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าตามกำหนดการเดิมนะคะก็คือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาและวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ ถูกเลื่อนออกไปค่ะนะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะส่งขึ้นได้อีกเมื่อไหร่นะคะ แล้วรายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองคุณผู้ฟังจะ นำมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม